สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันในเกม Cocktail nights นั่นเองนะคะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะคะของค่าย PG นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ scatter ของเรานะคะมากี่ตัว ห้า ตัวไหม มา ห้า ตัวนะคะ ได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบสอง รอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเกมใหม่ของค่าย PG เนี่ยจะแตกดีแตกสวยแตกอะไรยังไงนะคะ หรือว่าไม่แตกนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ เราได้เป็นโบนัสก้อนโตแล้วนะคะอาซอว่าแบบมันแตกต่างจากเกมอื่นมากเลยนะ มันดูแบบว่ามีสีสันอะเออ เหมาะสำหรับแบบคนชอบเที่ยวแบบสังสรรค์อะไร feel นั้นเนาะ ตอนนี้นะคะก็แตกใหญ่มาอีกแล้วนะคะ คูณสิบไปเลยค่ะ วายมาบ่อยมากนะคะ แล้วก็แตกใหญ่แตกเต็มเลยนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะใกล้จะได้ทุนคืนแล้วนะคะ ขาดอีกนิดนึงนะคะ แต่อาซอว่ายังไงก็ต้องได้แน่นอนนะทุกคนค่ะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้มา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะคะ วายมาอีกแล้วนะคะ โอ้ เสียดายนะคะว่าไม่ได้เนาะ วายมาค่ะ ได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เหลืออีกหกรอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก สิบแปด บาทค่ะ แล้วก็มาอีก สามร้อยสามสิบหก บาทนั่นเองนะคะ ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณสิบหกอะทุกคน วายมาค่ะ ได้ไปอีก เจ็ดร้อย นะคะ โอ้โห ทุกคน อาซอว่าเกมนี้นะคะ แตกง่าย แตกรัวนะ ที่ที่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ว่ามันแบบแตกง่ายมากทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำไรของเราตอนนี้นะคะ เกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะ เออ เล่นมา ก็คือ เอ่อ ซื้อฟิวเจอร์ไปเนาะ ทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ scatter ของเรานะคะ มาสามตัวแล้วนะคะ มาอีกหนึ่งตัวไหม ถ้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะ เราได้หมุนฟรีเพิ่มนะคะ ทุกคนได้ไหม ได้ไหม อีกหนึ่งตัวมาไหม โอ้โห มาพอดีนะคะ เราได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก สิบ รอบเลยนะทุกคน เห็นไหมอ่ะ มันง่าย มันดู มันดูแบบว่ามันกำลังมา เออ มาพอดีเลยนะคะ ทั้งหมุนฟรีเนาะ แล้วก็แตกรัวๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณ สิบแปด นะ เหลือหมุนฟรีอีก สี่ รอบค่ะ อีก สาม รอบ ได้มา สามสิบหก บาท วายมาค่ะ คูณ ยี่สิบ ได้ไป หกสิบ บาท ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้มาอีก หกบาท ได้มาอีกหนึ่งร้อยสี่บาทค่ะ เราได้เงินได้หมุนไปทั้งหมด สิบสอง รอบนะคะ เอ้ยได้ได้หมุนไป ยี่สิบสอง รอบ ได้เงินรางวัลรวมมา สามพันสามร้อย กว่าบาทนะคะทุกคนค่ะ ก็คือว่าแตกดีมากๆเลยนะ เกมนี้เนาะ ก็ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะคะ Cocktail Night นะ เกมใหม่ของค่าย PG นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ